ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม X X นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม One Piece Grand Battle 2 โอเคนะฮะ ตัวนำเกมก็คือ epsxe นะฮะ ขั้นแรกนะฮะให้คุณไปโหลดสองแอปนี้มานะฮะ นี่ฮะ Mega กับ 7 Zipper นะฮะ Mega ก็เป็นเอาไว้โหลดตัวเกมOne Piece นะฮะ ส่วน 7 Zipper เอาไว้แตกไฟล์นะฮะ โอเคนะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะฮะโหลดมาให้หมดเลยฮะใต้คลิปของผมฮะผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปโอเคนะฮะ ก็จะมีอยู่3ลิงก์ที่ให้โหลดนะฮะก็เป็นตัว APK ของ epsxe นะฮะแล้วก็ อีกอันนึงนะฮะเป็นตัวเอาไว้ทำให้เล่นเกมได้นะฮะก็เป็น BIOS นะฮะก็โหลดมานะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นตัวเกม One Piece นะฮะขั้นแรกนะฮะก็ให้เข้าไปในที่ 7 Zipper นะครับผม พอเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะฮะ ติดตั้ง ไปติดตั้งนี่นะครับผม ไหนมา ติดตั้งตัว epsxe นะฮะ ผมติดตั้งแล้วนะฮะผมจะไม่ติดอีกแล้วกัน พอติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ ไฟล์ที่ท่านผู้ชมนะฮะ โหลดOne Piece ไว้นะฮะผมเก็บไว้ใน Mega นะฮะแล้วก็กดไปครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็กด โอเคครับผม ก็รอจนมันแตกไฟล์เสร็จก็แล้วกันครับผม ก็ ขนาดไฟล์ก็อยู่ที่51เมกะไบต์ฮะพอแตกไฟล์ออกมาก็จะได้700เมกะไบต์นะฮะผม ก็ผมจะพยายามไม่ค่อยตัดคลิปนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมงงนะฮะ ไปแล้วก็ขี้เกียจรอเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับไม่เป็นไร โอเคครับผมก็รอมัน สักพัก เพราะว่าของผมมันช้านะฮะเพราะ ถ่ายคลิปอยู่นะครับผม โอเคครับผม ก็อาจจะนานหน่อยนะฮะ ก็รอมันหน่อยนะครับผม ถ้าอยากได้เกมสนุกๆ ก็ต้องอดใจรอครับผม อย่าไปใจร้อนนะครับ ถ้าใจร้อนครับ เดี๋ยวไม่ได้เล่นครับผม โอเคครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอ้ย ช้าชิบหาย ผมก็ไม่ชอบตัดคลิปนะฮะ โอเค ช้าชิบหาย โอเคฮะ 8 9 9 10 91 92 93 94 95 96 97 98 โอเคครับผม 99 เอ้ย เอ้ย โอเคฮะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะได้สองไฟล์นี้มานะฮะ โอเค ก็เข้าตัวนำเกมเลยครับผม คลิปนี้ก็อาจจะนาน พอมาครั้งแรกฮะ ก็ให้กดอันที่สองก่อนนะครับผม มันก็จะหาเกมให้นะ แล้วกดโอเคครับผม แล้วก็รันเกม โอเค ก็จะหาเกมให้ครับผม โอเคครับ เจอแล้วครับผม ก็กดตัวเกมเข้าไปเลยครับผม โอเคครับ โอเค โอเค ก็โอเคครับผ รอมัน
Here we go.
ผมขอลดเสียงเลย โอเคฮะ มันจะเสียงดังนะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ยินนะฮะ โอเค เดี๋ยวผม อันแรกก็จะเล่นทำภารกิจต่อสู้ไปเรื่อยๆ แต่อันที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ฮะ มันจะให้เลือกได้นะครับว่าสู้กับคอม โอเค เลื่อนไปฮะ ผม จะบอกวิธี ใส่สูตรนะฮะ ใส่สูตร ปลดล็อกตัวนะฮะ ให้ท่านผู้ชมนะฮะ กดย้อนกลับฮะ โอเคมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เข้าอันนี้ครับผม ลองสุดท้ายครับผม กดดาวน์โหลดไปครับผม พอกดดาวน์โหลดนะ แล้วก็เข้าใหม่ฮะ ต้องใช้เน็ตด้วยนะครับผม ประมาณนี้ใช่ไหม เราเลื่อนไปฮะ หาคำว่า อันไหนวะ อันนี้ หรือเปล่า นี่ครับ ลองดูครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชม ออกก่อนนะฮะ ออกแล้วก็เข้าใหม่ครับผม ต้องออกเลย ครับผม ออกจากนี้แล้วก็เข้าใหม่ครับ เปิดเสียงสนั่นครับผม โอ้ จะไม่ได้ยินกัน นี่ฮะ ก็ปลดล็อกตัวให้แล้วนะฮะ มันก็มีแชงคูดนะฮะ แชงคูดก็อยู่นี่ S อยู่นี่ แล้วก็มีฮักครับผม โรบินนะฮะ แล้วก็นี่ โอเค ผมเข้าผิดอันครับผม เข้านี่ โอเคฮะ จะลองเป็น S ก็แล้วกัน แล้วก็สู้กับ เนี่ย มิสเตอร์ที โอเคครับผมก็มีเลือกด่านเลือกอะไรด้วยนะ ครับผม ก็เป็นแบบนี้ เนี่ยก็ ทำไม่ตายนะฮะ มันก็จะมีบอกอยู่นะฮะ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้ครับผม แล้วกด O ไปฮะ นี่ฮะ ดูสูตรครับผม การใช้ท่าไม้ตายก็มีนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ